สวัสดีครับดูดีการเกษตร วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง อุปกรณ์ใช้งาน อีกตัวหนึ่งนะครับของรถตัดหญ้าใบวายแบบเดินตาม เราจะมาเปรียบเทียบรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับ ว่ามีการอัปเกรดหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะฮะ เรามาเริ่มต้นตำแหน่งกันก่อนถ้ารุ่นใหม่คือตัวนี้ ตำแหน่งเขาจะอยู่ตรงนี้ ทำมุมประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะ ทำมุมอยู่ตรงนี้เลยอยู่ช่วงระหว่างตัวคาบิวนะครับ หมุนได้ง่าย ส่วนสเปคเก่า คือตัวนี้ครับสเปคเก่าเขาอยู่ตำแหน่งตรงนี้ ดูครับ ปัญหารุ่นเก่าก็คือ เห็นไหมครับว่า มันชิดติดกับท่อไอเสีย เห็นไหมฮะ ติดกันเลย เกิดอะไรขึ้น ใช้งานตอนแรกนะครับเอาตอนแรกก่อน ก็คือตัวนี้จะเป็นบ้างเล็ก มันจะหมุนไม่ค่อยขึ้นนะครับ เราก็ต้องยก เอามืออีกข้างหนึ่ง ยกตัว ข้างหน้า ยกขึ้นแล้วก็เราค่อยหมุนได้ แต่ว่าถ้าใช้งานไปสักพัก ประมาณสัก10 นาที15 นาที เรามาจับตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันร้อนมันอยู่ใกล้ท่อไอเสียเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ส่วน ตัวใหม่ของเราแน่นอนครับ ต้องดีกว่าเดิมก็คือ บั้งใหญ่ขึ้น ตำแหน่งที่เหมาะสม ไม่มีปัญหาเรื่อง ท่อไอเสียนะครับท่อไอเสียอยู่ตรงนี้ ตำแหน่งที่เราหมุน ปรับหัวตัดอยู่ตรงนี้หมุนได้ง่าย เราจะมาเปรียบเทียบกันว่า ตัวหัวตัด ปรับหัวตัดตรงนี้ รุ่นเก่ารุ่นใหม่ไซส์แตกต่างกันยังไงบ้าง เห็นไหมครับ ความใหญ่ ตัว รุ่นใหม่ กับรุ่นเก่า ใหญ่กับเล็กจะแตกต่างการทำงานอย่างไรบ้างหนึ่งนะครับ เรื่องกำลังเรื่อง power ถ้าเกลียวใหญ่ มันก็จะมี power ในการหมุน กำลังนะครับแรงยิ่งขึ้นกว่าบั้งเล็กเกลียวเล็กหนึ่งแล้วนะครับ สองเกลียวข้างในตรงนี้ จะเป็นเกลียวใหญ่ แล้วก็เกลียวหยาบนะครับคำว่าหยาบคือเกลียวมันความห่างของเกลียว มันห่างออกไปดียังไงก็คือมันจะหมุนได้เร็วขึ้น ไม่ใช่ว่าเกลียวใหญ่แล้วเป็นเกลียวละเอียดไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เกลียวใหญ่แล้วจึงเป็นเกลียวหยาบเพื่อปรับความเร็ว ในการหมุนนะครับให้เร็วขึ้น ส่วนตัวนี้ จะเป็นเกลียวเล็กแล้วก็เกลียวละเอียดนะครับ หมุนไม่ค่อยขึ้น นะฮะสิ่งที่แตกต่างในรุ่นใหม่ เปรียบเทียบกับรุ่นเก่านะครับ ดูครับเทียบอีกครั้งหนึ่ง คนละอย่างเลยนะครับ ส่วน อุปกรณ์ตัวไหนตำแหน่งตัวไหนที่ แตกต่างจากรุ่นเก่า เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกทีนึงนะครับ คลิปนี้เอาแค่ ข้อแรกกันก่อนนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ ข้อที่เราอัปเกรดจากรุ่นเก่านะครับ สเปคเก่ากับสเปคใหม่ โอเค คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ